RTA News โดยทีมโฆษกกองทัพบก ขอเชิญชวนทุกท่าน ร่วมบริจาคโลหิตเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในวโรกาสพระราชพิธี มหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา ครบ หก รอบ เจ็ดสิบสอง พรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กับโครงการ รวมน้ำใจบริจาคโลหิต สิบ ล้านซีซี ต่อชีวิตเพื่อนมนุษย์ เพื่อบำเพ็ญประโยชน์ช่วยเหลือสังคม และมีส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหาการขาดแคลนโลหิตสำรอง โดยสามารถร่วมบริจาคโลหิตได้ที่โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้า กองธนาคารเลือด สถาบันพยาธิวิทยา ชั้นหนึ่ง อาคารเฉลิมพระบารมี ตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และสำหรับคนที่มาบริจาคโลหิตในห้วงเดือนกรกฎาคมนี้ เขามีแก้วน้ำเก็บความเย็น แจกให้เป็นพิเศษด้วยนะคะ หนึ่งคนให้หลายคนรับ มาร่วมบริจาคโลหิตกันค่ะ